ครับ FC ทุกท่านครับ
เป็นไร
สวัสดีตอนเย็นเนาะ ภารกิจวันนี้ก็มาใส่มองดักตะข่ายเนาะ หมายนี้ครับ หมายที่เราดักกุ้งครับ ข่าย9เส้นเหมือนเดิม
เจ็บไหม
วันนี้ว่าจะมางมหอยด้วยครับ งมหอยด้วยเนาะ
เป็นไหน
หอยขม
เอาอะไร
ว่าจะได้ไหมหอยขม
เอาอะไรนะ
เดี๋ยวขออนุญาตดักก่อนครับ ดักตรงนี้ครับ
พี่จะเอาอะไร
ดักมุมนี้ ถึงนู้น
อะไรอ่ะ
พาน้องมาด้วย หลานวายุก็ เจ็บ โดนเข็มแทง <laughs> ฉีดวัคซีนมาเนาะ เจ็บทั้งวันเลยวันนี้ ไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่ต้อง ผล
ฉีดวัคซีน
ตาหนูด้วย
ก็เลย
ได้ ลืมตาได้
อยากจะมาด้วย ยังเจ็บอยู่นั่น ไหล ฉีดที่ไหล ยังเจ็บอยู่
มาหัวเราะ
ด้วยสำออยนะ คนดื้อต้อง
ออกไปแล้ว
เอาไปแล้ว
สำออย <laughs>
ถ้าให้มันจะระเบิด
ไปครับ เดี๋ยวจะ ดักตรงนี้ครับ ดักไปนี่ไปนี่ ตอนยามกลับก็ ว่าจะได้ ไหม
ระเบิดเลย
ว่าจะได้ไหม
เอ้ย
รอบนี้วันนี้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ว่าจะงมหอยด้วยครับ
ก็ต้องเขียว
ไป
ดิ
ระวังระวัง
ตามครับ ดักเป็นนี่เป็นนี่เป็นนู่น
แล้วคนนี้แหละ
เอ๊ะ
ฝั่งนู้นก็ว่าจะไปดักฝั่งนู้น แต่มี FC ท่านหนึ่ง
เขาจะดักมอง
มีชาวบ้านแถวนี้ละมั้งเขาดักอยู่นู่น ไม่รู้ตะข่ายเล็กข่ายใหญ่ไม่รู้ ไม่เห็นเจ้าของเลย ดักอยู่นู่น มุมนู่นครับ
ร้อง
ที่เราเคยดัก
เห็นด้วย
มีทุ่นลอยอยู่นู่นตะข่ายพื้นเดียวแล้วมั้งนั่น ทำไมยาวจัง
ระเบิด
100 กว่าเมตร เราก็จะดักตรงนี้ไปทางนี้ นู้น ไปขออนุญาตดักครับ ดักเสร็จแล้วครับ FC ทุกคนยามกลับก็งมหอยมาด้วยเนาะ งมหอยมาด้วยหัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
เฮ้ย
นี่หอยลูกใหญ่ๆเลย FC ทุกคน
ลำเด่น
ใหญ่เท่ากับหัวเชอรี่เลย ใหญ่เท่ากับเชอรี่เลยเนี่ย
ป้า
เดี๋ยวให้ดูเนาะ
นะครับ
นี่ไงใหญ่เท่ากับเชอรี่เลยใหญ่กว่านิ้วโป้งผมหนึ่งเนี่ย เท่ากับ2 นิ้วเลยเนี่ยเนาะ
ป้า
นี่
โน้นเดี๋ยวลุงเขาก็ไป
ให้ดูแค่6ลูกพอเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปเอาปลาครับปลาติดตะข่ายนั่นน่ะ เมื่อกี้ไม่ติด
โอ้โห
ตอนยามกลับก็ไม่ติด
นี่มันติดตรงนี้แหละ
นี่ทุ่นเนี้ย ซูมเห็นขาวๆเลยนะ ตรงเนี้ย ทุ่นนี้แหละครับเนี่ย ไม่รู้ว่าปลาอะไร ปลาตะเพียนละมั้ง มันขาวๆ เฮ้ยทำไมมันเงียบอ่ะ หลุดละมั้ง
ยังเหนื่อย
อาจจะหลุดละมั้งนะ เดี๋ยวจะลงไปดูครับ FC ทุกคนงมหอยไปด้วยเนาะ เอา ถือกล้องนิดหน่อย เดี๋ยวลงไปดูงมหอยด้วย ทำไมเงียบหลุดละมั้งนั่นน่ะมันเหนื่อยบ่
มันอยากจะไปถึงแม่เนาะ
เงียบเลย ช้าไปเนาะ หลุดละมั้ง เรามันช้าไป
ตีปริศซีน
ไหน
นั่นไง
อยู่
อยู่ ตรงทุ่นนั่นแหละ
เพียน
เจ๋ง
โอเคครับ FC ทุกคน
เติมว่านเยอะๆดิ เออ
ครับ
น้ำมันเยอะ
อ๋อ
ใช่ ทางง่ายให้ลงดู
เนี่ยเหรอ
ใช่
เนี่ยเหรอ
เจี๊ยบอ่ะ ให้มันหันหน้าลง ให้เจี๊ยบอะตัวนั้นเดียว เยอะๆนิดเดียว
เดียวบอก
ถ้า ถ่าย เยอะๆเยอะๆมากเลย เออ ว้าว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเล็กๆได้ไหม
ตัวเดียวละมั้ง
ว้าวเยอะๆเยอะๆเลย
ทำไมยังหัน
ห้ามเยอะๆเลยไหม
ทุ่นเนี่ยทุ่นที่สองเนี่ย
อืม
สงสัยทุ่นที่สองเนี่ย
อ้าว เอสนูนอ่ะ จะนู้น จับจับจับ
ปลาทุกเด็ก ปลาแล้วก็เปียกด้วย
นี่นะคะ จ้า ป้า
สวัสดีครับค่ำแล้วครับ FC ทุกคนนี่ ได้ประมาณนี้แหละครับนี่ ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งได้หอยประมาณ2 กิโลเนาะ เก็บผักไปด้วย อันนี้ก็ขวดอันนี้ครับ ขวด พลาสติกของห้าง กลับบ้านแล้วค่ำแล้ว6 โมงแล้วครับ FC ทุกคน ไป เดี๋ยวจะเทให้ดูกันที่บ้านว่าหอยมันได้ สวยขนาดไหน รั่ว ถึงบ้านนะครับ FC ทุกคน ได้ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ2 กิโลเทดิเทดูดิ เงางามนะครับเนี่ย ล้างไว้พร้อมแล้วครับ เอามาล้างใส่ถุงแล้วก็เขย่าไปเขย่ามาแล้วก็ นี่มันเงางามแล้วครับเนี่ย ใหญ่ๆหัวใหญ่ๆเลยเนี่ย นู่นปลา ครับ ปลาเนี่ย ก็ถือว่ามันเนี่ยเนาะใส่มองงมหอย ใส่มองดักตะข่ายครับ จะตามพรุ่งนี้เช้าเลยครับจะตามคลิปหน้าว่าจะหมานไหม จะหมานจะได้กี่ตัวไหมได้ตอนเย็นแล้ว <laughs> บายสวัสดีครับ